คุณรู้หรือไม่ครับว่าในแต่ละวันนั้น เราเนี่ยทำให้เกิดน้ำเสีย 200-300 ลิตรต่อวันต่อคนเลยทีเดียว ทั้งจากที่พักอาศัย อาคารสำนักงานต่างๆ ห้างสรรพสินค้า โรงแรม โรงเรียน รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าน้ำเสียเหล่านั้นถูกปล่อยทิ้งไว้ โดยไม่ได้มีการดูแลรักษาหรือการบำบัดเลย ใช่แล้วครับ ทั้งกลิ่นเหม็น การเกิดฟอง สีที่ไม่น่ามองนะครับ แล้วก็ทั้งทัศนียภาพและเรื่องสุขภาพ
น้ำเสียที่เกิดขึ้นจะไหลมารวมกันผ่านตะแกรงดักขยะ แล้วไหลไปสู่บ่อตกตะกอนที่ 1 ให้ตะกอนขนาดใหญ่นั้นตกลงสู่ก้นบ่อ ส่วนน้ำจะไหลสู่บ่อถัดไป คือบ่อเติมอากาศครับ
และเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวช่วยในเรื่องของการเติมอากาศในการบำบัดน้ำเสียนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น blower นะครับ blower เนี่ยจะมีอยู่ใน 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ blower ทรงนอนนะครับ เครื่องเติมอากาศแบบทรงตั้งที่หนึ่งเสียงเงียบและประสิทธิภาพสูงด้วยเช่นเดียวกันและอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่เราจะมายกตัวอย่างให้เห็นในเครื่องเติมอากาศใต้น้ำชนิดแบบแช่นะครับ ก็คือ ejector นะครับอันนี้เราจะมาให้เห็นว่า ejector เนี่ยทำการจ่ายอากาศในทิศทางตรงครับ EP Series ของยี่ห้อ Gira ครับ และในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะมีตัวยี่ห้อ Tsurumi ก็คือ TRN Series นะครับ เป็นการจ่ายอากาศในลักษณะดาวกระจายนะครับ
หลังจากเติมอากาศแล้วนะครับ น้ำจะไหลไปสู่บ่อตกตะกอนที่2นะครับ ในบ่อนี้จะมีปั๊มจุ่มไว้เพื่อดูดตะกอน return กลับมาในบ่อตกตะกอนที่1อีกครั้ง เพื่อทำการบำบัดต่อไปครับ
ครับผมและเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของบำบัดน้ำเสียเนี่ยในการเติมอากาศเสร็จแล้วนะครับ ก็มาในส่วนของบ่อตกตะกอนที่2ครับก็คือบ่อสุดท้ายก่อนที่จะลงสู่น้ำสาธารณะนะครับ ในบ่อสุดท้ายเนี่ยมันจะมีปั๊ม submersible อยู่นะครับทำหน้าที่ในส่วนของการ return ตะกอนกลับมาทำการบำบัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นในตามภาพเลยนะครับ ก็คือเป็นปั๊ม submersible ที่เราใช้ในอุตสาหกรรมน้ำเสียทั่วไปนะครับเด่นของมันก็คือมันใช้ IP68 นะครับ กันน้ำได้ 100%แล้วก็สามารถที่จะลำเลียงตะกอนนะได้ดีนะครับ ในส่วนของใบพัดเนี่ยก็จะเป็นใบพัดแบบ external หรือ vortex นะครับตามตัวอย่างเลยครับผม
หลังจากขั้นตอนการบำบัดนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนั้นนะครับ น้ำสะอาดหรือน้ำดีเนี่ยจะไหลไปสู่แหล่งน้ำสาธารณะเป็นลำดับถัดไปครับ
และทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้นะครับ เราชาว Yonghong ยินดีเป็นส่วนหนึ่งในระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพของคุณลูกค้า ด้วยการนำเข้าสินค้า การจัดจำหน่ายปั๊มน้ำเครื่องเติมอากาศและอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียที่มีคุณภาพครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ